ค้นหาในใจเราเองแล้วก็ความคิดของเรา and make decision ให้ตัดสินใจว่า to be not
ปกป้องคุ้มครองเด็กนะ วันนี้เราจะครึ่งเช้านะคะ จะมาคุยกันเรื่องสิทธิเด็กกับปกป้องคุ้มครอง
เขาตอบถนนเสร็จแล้วไงก็จะเขินก็จะแบบจะรัวเบี้ยหนาๆในวัยปัจจุบัน
ที่สองจะเป็นคนมาถ่าย ทำนางแบบช่วง
รู้สึกว่าเขาเป็นองค์กรที่ใหญ่ใช่ไหมคะ คือเขาเป็นระดับ international organization แล้วเขาทำงานใน developing country มากกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก เขามีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือสังคม อยากจะช่วยเหลือเด็กๆอะค่ะ
ตอนแรกเราไม่รู้สึกเลยซ้ำว่าสิทธิเด็กอะคืออะไร แต่พอเรารู้เราแบบ เอ้ย มันคือที่เราได้มาตั้งแต่เด็ก จนเราลืมนึกถึงเด็กคนอื่นว่าแบบเขาไม่เคยได้เลยนะ
จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นปัญหาที่แบบสะสมมานานแล้วอะค่ะ ควรจะปรับเปลี่ยนทัศนคติของคนเรามากกว่า มองให้ลึกลงไปอีกว่าทำไมถึงเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมา
พอจะทราบตั้งแต่ตอนที่เรียนแล้วอะค่ะว่าปัญหาของเด็กไทยนี่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากโดยเฉพาะเด็กที่มีฐานะค่อนข้างยากจนนะคะก็คือจะขาดในเรื่องของโอกาสหลังจากที่เขาขาดในเรื่องของโอกาสเนี่ยวิถีชีวิตหรือว่าความรู้ที่เขาได้รับหรือว่าวิธีการในการเลี้ยงดูแล้วก็จนตลอดไปจนถึงที่เขาเติบโตค่ะมันมีผลมากๆเลยมีผลแบบแทบจะที่สุดเลยที่ทำให้คนคนนึงแบบอาจจะแบบพลิกจากดีไปไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
มีเกี่ยวกับพวกการป้องกัน การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรแล้วก็ให้เห็นถึงพิษภัยของโรคเชื้อ เอช ไอ วี โรคเอดส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาจะเป็นแบ่งเป็นฐานสี่ฐานแล้วก็ให้ร่วมเล่นกิจกรรมก็สนุกเพราะแต่ละฐานมันเหมือนสอบเอ่อเป็นเกมที่แทรกความรู้มันไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่
หลังก็คือสถานที่วิ่งสามขาคนท้องค่ะ
ฐานของหงหยกก็คือฐาน yes or no คือเอาหรือไม่เอา
การที่เรามีเพศสัมพันธ์กับคนคนอื่นเนี่ยโดยที่ไม่ป้องกันเนี่ยถึงแม้จะมีผู้ติดเชื้อเพียงแค่คนเดียวแล้วเนี่ยก็สามารถแพร่เชื้อไปให้ผู้คนอื่นๆได้
มีการบอกวิธีการคุมกำเนิดแบบนับวันหน้าเจ็ดหลังเจ็ดหรือการคุมกำเนิดแบบใช้ยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดหรือแบบ ยี่สิบแปด เม็ดนะคะและสาธิตการใช้ถุงยางอนามัยนะคะ